สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ทาง NBT สิบเอ็ด ที วี อีสาน กดหมายเลข สิบเอ็ด ในระบบดิจิทัลค่ะ ก็สามารถมาพบกับรายการของเราได้นะคะ หรือจะหนึ่งช่องทางค่ะ ทาง Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์คำว่า NBT สิบเอ็ด ที วี อีสานค่ะ ไปติดตามไลฟ์สดนะคะ หรือว่าข่าวสารที่น่าสนใจกันได้ที่หน้า Facebook Fanpage เลยค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะ ถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการบริหารจัดการเพื่อประโยชน์ของประชาชนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ลุ่มน้ำของภาคอีสานนะคะ หนึ่งในลุ่มน้ำของภาคอีสานคือลุ่มน้ำชีค่ะ ที่ก็มีการบริหารจัดการนะคะ เพื่อประโยชน์และการช่วยเหลือพี่น้องนะคะ ในยามที่เกิดอุทกภัยนะคะ ซึ่งที่ลุ่มน้ำชีแห่งนี้ค่ะ มีการบริหารจัดการนะคะ โดยคณะกรรมการลุ่มน้ำชีค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้มีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ และการสื่อสารลุ่มน้ำชีด้วยค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร และในคณะอนุกรรมการนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาร่วมพูดคุยกันค่ะ ทางรายการค่ะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านดรอวยชัยวัฒนาท่านรองประธานคณะกรรมการลุ่มน้ำชี และท่านประธานอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีค่ะ และดรสมยงแก้วสุพรรณค่ะ ท่านรองคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดขอนแก่น และรองประธานอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องของน้ำช่วงนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าน้ำมากันอย่างล้นหลามมากเลยนะคะ ในแต่ละพื้นที่ในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคอีสานเราณตอนนี้ ณวันนี้นะคะที่เราพูดคุยกันอยู่นะคะ ที่จังหวัดหนองคายเองนะคะ ก็ประสบปัญหาเรื่องของอุทกภัยนะคะแน่นอนว่าเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ของลุ่มน้ำชี ซึ่งเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีความสำคัญของภาคอีสานมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขออนุญาตพูดคุยกับท่านดรอวยชัยวัฒนาก่อนเลยค่ะ ถึงที่มาและความสำคัญค่ะของการจัดตั้งคณะอนุกรรมการนี้ค่ะ ในพื้นที่ของลุ่มน้ำชีทำไมเราถึงต้องมีการมาบริหารจัดการน้ำในส่วนนี้คะท่าน
ภาคอีสานได้ชื่อว่าเป็นภาคที่ขาดแคลนน้ำในหน้าแล้ง
ค่ะ
และเป็นภาคที่มีน้ำล้นเหลือ
อืม
ล้นเกินนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ล้นหลาม
<laughs>
ท่วม
ท่วมเลยใช่ไหมคะ
ท่วมแทบทุกปีนะครับ
อืม
แล้วก็มีปัญหาขาดแคลนน้ำมาก
ค่ะ
เรา ปล่อยปละละเลยมาหลายสิบปีให้เป็นไปตามธรรมชาติ
อืม
สมัยแต่ก่อนธรรมชาติก็จัดสรรน้ำโดยธรรมชาติของ พื้นที่ภูมิรัฐศาสตร์ดีอยู่แล้ว แต่เมื่อมนุษย์เข้าไปทำลายป่า
ค่ะ
มนุษย์เข้าไปก่อสร้าง มนุษย์ ไป ขึ้นภูเขาทำลายภูเขา มนุษย์บุกรุกที่ที่เป็นธรรมชาติ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องน้ำมาทั้งน้ำแล้งน้ำท่วมภาคอีสานเป็นภาคที่
อืม
จะว่าอาภัพ เรื่องน้ำก็ได้ แต่ว่า เป็นภาคที่หล่อหลอมให้คนอีสานอยู่ได้ทุกสถานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้ว ถ้าภาคอื่น น้ำแรงน้ำหลาก เป็นเรื่องหนักหน่วง แต่คนอีสาน โดย สถานะของการเป็นคนที่อยู่กับธรรมชาติ ปรากฏว่าคนอีสานรับได้ แล้วคนอีสานก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้
ค่ะ
แต่เมื่อเราพัฒนาประเทศเข้าสู่ระบบประเทศอุตสาหกรรม
อืม
คนอีสานสุดจะทน นอกจากน้ำหลากน้ำท่วมแล้วยังมีสารเคมี
อืม ค่ะ อื
สารเคมีที่เต็มพื้นที่
ม
คนอีสานล้มตายจากสารเคมี เพราะฉะนั้นบางทีคนอีสานปราชญ์ท้องถิ่นบอกว่าน้ำหลากมานี่คือการทำลาย สิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อธรรมชาติคือ ชะล้าง สารเคมีสิ่งที่เป็นพิษออกไปด้วย แต่ยังไงก็แล้วแต่ ทางภาครัฐ ทางภาคประชาสังคมทางพี่น้องประชาชน ได้ช่วยกันคิด
ค่ะ
จนเสนอเป็นพระราชบัญญัติน้ำแห่งชาติขึ้น
อืม
เสนอกันติดต่อกันหลายปี จนมีพระราชบัญญัติน้ำแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนหน้านั้นคณะกรรมการน้ำ ซึ่งยังไม่มีกรรมการตามพรบ เป็นเวลาสิบปี เราได้สืบทอดเจตนารมณ์ของคนอีสานคือต้องการผันน้ำจากแม่น้ำโขง ก็เป็นโครงการโขง ชีมูล
อืม
เข้าสู่กระบวนการได้รับการอนุมัติจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ น้ำท่วมน้ำหลาก ของภาคอีสาน ช่วงหลังนี้รุนแรงมาก นะครับปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็มีปี หกหก มีแรงจัด
ค่ะ อืม
ปีนี้ ก็คาดการณ์ว่าปีหกเจ็ดนี้ก็คาดการณ์ว่ามันจะมีปัญหาขึ้นอีกหรือไม่
ปีหกเจ็ดอืม ค่ะ
ในฐานะผมเป็นรองประธานกรรมการลุ่มน้ำชี ก็เลยประชุมกันทียิบเลยครับ เมื่อวันก่อน ก็มีการประชุมที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นวิเคราะห์สถานการณ์น้ำเราจะทำอย่างไร
ค่ะ อื ม
ประเด็นก็คือการสื่อสารกับประชาชน เพราะฉะนั้น ผมในฐานะที่เป็น ประธานกรรมการลุ่มน้ำ รองประธานกรรมการลุ่มน้ำ ก็เลยเสนอให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการ ประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชี
ค่ะ
ขึ้น เมื่อต้นปี เมื่อต้นปีแล้วก็เชิญสรรพกำลังทั้งหลายที่
อืม
มีส่วน ในการที่จะสื่อสารกับประชาชน
ค่ะ
เพราะว่าประชาชนส่วนหนึ่งยังไม่เข้าใจส่วนราชการยังไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ไปในทิศทางเดียวกัน ก็ได้เชิญทางด้าน
อืม
ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง
ค่ะ
เป็นรองประธาน ดรสมยงแก้วสุพรรณซึ่งเป็น ภาคประชาสังคมเป็นประธานคณะกรรมการอนุรักษ์ลุ่มน้ำภาคอีสานเป็นรองประธาน
ค่ะ
แล้วก็ท่านผอ.ชัยรัตน์ศรีนวลชัยผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่ดูแลภาคอีสานทั้งหมด แล้วก็เชิญ สถานีวิทยุเชิญนักประชาสัมพันธ์เชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นคณะกรรมการ
อืม
เราได้วางรูปแบบการสื่อสารผมจะมองภาพภาพกว้างๆให้ก่อนว่าการสื่อสารที่พี่น้อง ที่พี่น้องสนใจมากที่สุด หลายคนบอกว่า สื่อสาร ยุคใหม่มันต้องโลกโซเชียลแต่แท้ที่จริงแล้วคือวิทยุโทรทัศน์
อืม ค่ะ
ผมยังยืนยันกับคณะกรรมการลุ่มน้ำชีที่มีกรรมการบอกว่า กำลังหลักคือวิทยุโทรทัศน์มันไม่ ล้าหลังไปเหรอ จากการวิจัยผมให้ ผมดูแลหลักสูตรปริญญาเอกสองหลักสูตรคือยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคลุ่มน้ำโขง กับนวัตกรรมเพื่อพัฒนาท้องถิ่นวิจัยเรื่อง การสื่อสาร ในสถานการณ์ปัจจุบันปรากฏว่า
อืม
วิทยุ
วิทยุกับโทรทัศน์ค่ะ
โทรทัศน์และก็ป้ายประชาสัมพันธ์มีส่วนที่ชาวบ้านรับรู้มากที่สุดแต่สิ่งที่เราคณะกรรมการเราต้องการ
อืม อ๋อ
ขึ้นมาก็คือเราต้องการมีผู้สื่อข่าว
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ ได้รับผลกระทบจริงๆซึ่งตอนแรกคณะกรรมการลุ่มน้ำชีก็ยัง
อืม
มันจำเป็นหรือไม่ หรือ มันจะใช้ได้ผลไหม เราก็เลยทำให้เห็นเลย
ค่ะ
โดยต้องขอบคุณทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งและท่านผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ แล้วก็วิทยุ ในภาคอีสานโดยเฉพาะในเขตหนึ่งทำให้เห็นหลายครั้ง
อืม
ก่อนที่พรบก่อนที่คณะกรรมการชุดนี้จะได้อนุมัติแต่งตั้งออกมาเนี่ยเราทำให้เห็น เชิญรัฐมนตรีแต่ละท่านลงพื้นที่เราถ่ายทอดสดเรารายงานทุกสื่อทุกเพจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการ คณะกรรมการประชาสัมพันธ์อนุกรรมการประชาสัมพันธ์ เป็นความหวังหนึ่งเมื่อชาวบ้านได้รับทราบ
อืม
เราจะมีการจัดตั้งศูนย์ ศูนย์รวมข่าว
ค่ะ
ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งเป็นส่วนกลาง แล้วก็ทาง สำนักงานน้ำแห่งชาติ ภาคสามภาคอีสานแล้วก็สำนัก ชลประทาน ส่วนในส่วนหน้าก็คือสวทประชาสัมพันธ์สวท รวมทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกส่วน
ค่ะ
เรา ตอนนี้เรารับ คือเราจะแต่งตั้งผู้สื่อข่าวลุ่มน้ำชีให้ครอบคลุมทุก
อื ม
สิบห้าจังหวัดในลุ่มน้ำชี
ค่ะ
โดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บรรเทาสาธารณภัยอำเภอจังหวัดจัดตั้งมา และส่วนหนึ่ง กรรมการผู้ใช้น้ำ กลุ่มผู้ใช้น้ำ รวมทั้งอาสาสมัครที่จะเป็นผู้สื่อข่าว ซึ่งตอนนี้เรากำลังคัดสรรกันอยู่แต่อาสาสมัครตอนนี้พร้อมเสมอที่จะ
อืม ค่ะ
ใครที่จะอาสาสมัครเป็นจิตอาสา คนที่เป็นจิตอาสาเก้าศูนย์สี่ก็ยินดีคนที่อยู่ในพื้นที่ที่สามารถสะท้อน ข้อเท็จจริงความคิดความเห็นคือวัตถุประสงค์สำคัญของกรรมการ ประชาสัมพันธ์และการสื่อสารคือนอกจากสถานการณ์วิกฤตแล้วรายงานข่าวแล้วเรายังต้องการให้ประชาชนเข้าใจบทบาทของกรรมการลุ่มลุ่มน้ำแห่งชาติซึ่งมียี่สิบสองลุ่มน้ำ
อื ม อืม ค่ะ
ให้เข้าใจบทบาทกรรมการลุ่มน้ำชีอนุกรรมการในพื้นที่จังหวัดต่างๆบทบาทกิจกรรมของส่วนต่างๆบทบาทของภาคประชาสังคมผู้หน่วยงานที่การพัฒนาพื้นที่การเชื่อมโยงการพัฒนาบริบทของพื้นที่ต่างๆในลุ่มน้ำชี ในสถานการณ์ปกติคัดเลือกหน่วยงานดีเด่นบุคคลดีเด่นภูมิปัญญาดีเด่นทุกส่วนเพื่อมาเชิดชูไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะแจ้งข่าวเฉยๆแค่นั้นเองนะครับเบื้องต้นแค่นี้ก่อน
ทุกส่วนเลยอืม อา จะต้อง ค่ะ มีการนำเสนอในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานด้วยนะคะ
ครับ
รวมไปถึงที่สำคัญเลยนะคะ ของการตั้งคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีก็คือเพื่อสร้างการรับรู้นะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนด้วย พูดถึงประชาชนภาคประชาสังคมค่ะ ท่านดรสมยงคะ เราเองนะคะก็ได้ลงพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับ
ในฐานะที่ท่านเองนะคะ ก็เป็นทั้งรองคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดขอนแก่น และรองประธานอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชี มีการดำเนินงานการขับเคลื่อนยังไงบ้างคะท่าน
ขอบคุณนะครับ คือก่อนอื่นขออนุญาตนิดหนึ่งว่า ไอ้ผมเป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งมีครอบคลุมพื้นที่ มีคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดตำบล
อืม
แล้วก็มีคณะกรรมการสภาธรรมอำเภอเนี่ย ยี่สิบหกอำเภอแล้วมีสภาวัฒนธรรมจังหวัด คณะกรรมการเหล่านี้อำเภอนี่ยี่สิบเอ็ดไอ้ตำบลยี่สิบเอ็ดคนนะคณะกรรมการสภาธรรมอำเภอตำบลเนี่ยนะครับ อำเภอสามสิบเก้าจังหวัดห้าสิบเอ็ด คณะกรรมการเหล่านี้ก็ผูกพันอยู่กับทุกหมู่บ้าน
ค่ะ
ขอนแก่นเรา สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้านเนี่ยพวกเรามีเครือข่ายอยู่ ไอ้น้ำเนี่ยนะน้ำเนี่ย กับ ประชาชนมันเป็นของคู่กัน
ค่ะ
มันเป็นวิถีชีวิตเป็นวัฒนธรรมนะเป็นวิถีชีวิต เพราะประเทศไทยของเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเกษตรกรรม ฉะนั้นวิถีชีวิตความรู้สึกภูมิปัญญาต่างๆเขานี่จึงผูกพันอยู่กับน้ำ นะ แล้วคนที่รู้ธรรมชาติของน้ำแต่ละเส้นแต่ละสายดีที่สุด หมายถึงว่าสัมผัสเองอะไรเองเนี่ย
ค่ะ
ก็คือประชาชน
ประชาชนอืม
น้ำจะท่วมตรงไหนมันจะไหลตรงไหนเนี่ยเขารู้
รู้ดีที่สุดเลยค่ะ
ครับ รู้ดีที่สุดก่อนที่จะมีเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ย เขาก็มีภูมิปัญญาของเขานะ
ค่ะ
สังเกตจากดาวบ้างสังเกตจาก อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างภูมิปัญญานะ ปลาหมอเนี่ยบ้านเขาเอิ้นปลาเข็งเนาะ
ค่ะ
เขาสังเกตจากฤดูกาลเนี่ย เขาบอกว่า คันฟ้าบ่พาหัวป่าหมอ ลมบ่หักหักข้อหน่อไม้ จ้างฝนกระบ่เบิด
อ
นะ
ื
ถึงแม้บรรยากาศมันเหมือนอันนี้ภูมิปัญญานะ
ม
หนูดีรู้จักไหมปลาหมอปลาเข็งบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
ธรรมชาติปลาเข็งเนี่ยปกติหัวปลาเข็งเนี่ยตรงตรงตรงหัวปลาเข็งเนี่ย ถ้าหัวปลาเข็งมันมันการมันหมายหมายถึงมันขาว เขาเรียกว่าภาษาอีสานว่าเรียก ฝ้านี่พาหัวปลาหมอมันปลาหัวปลาเข็ง ถ้าเมื่อไหร่หัวปลาเข็งปกติหัวปลาหมอปกติมันมันจะธรรมดานะแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันหัวมันเป็นสีขาวเนี่ยมันที่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะเขาสังเกตจากฤดูกาลเนี่ย
อืม
หมายถึงว่า ถ้าหัวปลาหมอยังยังไม่ดำเหมือนเดิมเนี่ยฝนยังไม่หมด
ฝนไม่หมด
แม้
อืม
ฝนฝนยังฝนฝนยังมีอยู่
ค่ะ
งั้นชาวนาจะไปไปห่วงว่าจะฝนไม่มีเอาน้ำมาใส่ข้าว เขามีความหวัง ล่มหักข้อหน่อใหม่หมายความว่าบนภูเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ หน่อไม้ที่มันขึ้นสูงนี่นะ ธรรมชาติของมันมันมีลมอยู่ไหมที่ภูเขาใช่ไหมครับถ้าถ้าลมภูเขานี่ไม่พัดหน่อไม้ให้มันหักหักข้อหน่อไม้เนี่ย แสดงว่าฝนยังมีอยู่
อืม
ลักษณะนี้เป็นต้น
ค่ะ
ทีนี้ในฐานะภาคประชาสังคมเนี่ย เทคโนโลยีทุกวันนี้เขาก็เชื่อกรมอุตุบ้างอะไรบ้างต่างๆเขาเขาเชื่อเพราะเขามีโซเชียลมีโทรศัพท์
ค่ะ อืมค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขายังเชื่ออยู่ฝังใจไม่หมดก็คือธรรมชาติธรรมชาติของฤดูกาลต่างๆนะ เราจะเห็นว่าสังคมไทยของเราเนี่ยมีพิธี จรดพระนางแรกนาขวัญบ้างพระโคกินอะไรเขาก็เสี่ยงทายเนาะ ทีนี้ภาคประชาชนในอีสานของเราลุ่มน้ำชีเนี่ยนะ เขา อาชีพเขาคือทำนา ทีนี้ ภาคประชาชนเนี่ยเขาจะเชื่อ เชื่อทางเทคโนโลยีส่วนส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์นี่สูงไหมเชื่อสูงเหมือนกัน
อืม
แต่ในขณะก็ไม่เชื่อทั้งหมดนะ
ค่ะ
อ่าเช่นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เอาข้อมูลทางสถิติลุ่มน้ำชีนี่ มาวิเคราะห์จากสถิติพายุบ้างจากสถิติกรมอุตุบ้าง จากลมฟ้าอากาศทั่วโลกมาวิเคราะห์แล้วก็มาสังเคราะห์ว่าเราน่าจะบริหารจัดการน้ำอย่างไงนี่
อื
เป็นเรื่องที่ดีนะ
ม ค่ะ
แต่ว่าถามว่าภาคประชาสังคมชาวบ้านเขาอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ย เขาเขาเชื่อเราเขาก็เชื่อคณะกรรมการ เอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเป็นห่วงในใจนะ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้ถึงระบายน้ำถึงสิบเก้าล้านลูกบาศก์เมตร ในขณะที่น้ำในเขื่อนนี่มี
อืม
ประมาณสักแปดเก้าร้อยหรือพันหนึ่งเนี่ยเขาเป็นห่วง เป็นห่วงอะไรเป็นห่วง จากการกลัวมันจะแล้งไงเพราะทางคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมีข้อมูลว่า กันยาปลายกันยาตุลาเนี่ย จะมีพายุประมาณสักสองลูก
อืม
สองลูกเนี่ยน้ำจะไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ประมาณสักพันห้าร้อยล้านลูกบาศก์เมตรอันนี้คือคือคือจากจากข้อมูลที่คาดการณ์ของคณะกรรมการ ซึ่งเป็นข้อมูลปิดที่เป็นวิทยาศาสตร์นะ ดังนั้นน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ต้องรีบระบายออก เพราะอะไรเพราะถ้าฝนตกทางเมืองเลยทางหนองบัวลำพูเมื่อไหร่เนี่ย ขอนแก่นเรามันมันเป็นที่ต่ำเนาะ
ค่ะเราก็ต้องรับน้ำจากทางนั้น
มันเป็นที่ต่ำเออเออน้ำจะไหลมาจากลำเบอร์เนียงไหลจากไหลอะไรเข้ามาตรงนี้เขาก็รีบระบายซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่า อยากสังเกตภาคประชาชนว่าไอ้ลุ่มน้ำชีเราเนี่ยนะ น้ำมันจะอุดมสมบูรณ์ตรงริม ทำการเกษตรลำน้ำชี แต่เลยลำน้ำชีมาเลยฝั่งลำน้ำชีนะ มาประมาณสัก สี่ห้าโลนี่น้ำน้ำแห้งเห็นไหม
อืม
น้ำแห้งอันนี้อยากจะจะฝากว่า ถ้าเลยฝั่งลำน้ำชีมาผมยกตัวอย่างโคกโพชัยนะคือโคกโพชัยลำน้ำชีมันไหลผ่านเนาะจากชัยภูมิมันไหลตรงนั้นเนี่ย บริเวณจากฝั่งลำน้ำชีมาประมาณสัก สี่ห้าโลเนี่ยโอเคมีน้ำ หรือถ้าไม่มีก็สูบน้ำได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเลยไปอีกหน่อยอีกห้าโลเนี่ย ชาวบ้านเรียกร้องหาฟ้าหาฝน
อืมต่างกัน
ใช่ ดังนั้น
อืม
ในในในส่วนของประชาชนจึงอยากให้ทางคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำของเราเลยได้มองคลุมทุกมิติ
อืม
อย่ามองว่าต้องระบายระบายเดิน
ค่ะ
ฝนจะมาน้ำจะมาต้องระบาย ก็อยากจะให้เวลาน้ำมันมีเนี่ยอยากให้ไม่ไม่ใช่ระบายออกตามธรรมชาติอยากให้มีการสูบน้ำเข้าไปในที่ พี่น้องเกษตรกรที่ไม่มีที่ไม่มีมีน้ำเลี้ยงต้นข้าวนี่นะไอ้ไอ้ตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
ผมผมผมอยากให้มองมองตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าหน้าฝนแล้วต้องรีบระบายต้องรีบระบายรีบระบายเอา
อืม
และอีกส่วนหนึ่งที่ เขาไม่มีน้ำอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คืออยากจะมองว่าประชาชนเนี่ยก็ ให้ความเชื่อมั่นในคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดและเชื่อมั่นในข้อมูลข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยาของทางส่วนราชการนี่เชื่อมั่นสูงแต่มีแค่ประมาณสัก
อืม ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ เพราะอะไรฮะเพราะส่วนหนึ่งเขาก็แล้งในในขณะผมพูดถึงขอนแก่นนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
อำเภอโคกโพชัยเนี่ย ริมน้ำชีตำบลโพชัยนะครับตำบลนาแพงตำบลบ้านโคกเหล่านี้ที่ติดลำน้ำชีมีน้ำกุดนาแซงกุดบ่อพวกนี้นะ แต่ถ้าเลยห้ากิโลที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้นะ เขายังโหยหาน้ำ ยังโหยหาน้ำถ้าสำรวจดูให้ดีเนี่ยขอนแก่นของเราน้ำไม่ท่วมนะฮะน้ำน้ำไม่ท่วมเมื่อวานเนี่ยผมไป
อืม
ไปสำรวจที่เขื่อนอุบลรัตน์
ค่ะ
เขื่อนอุบลรัตน์ของเราถ้าเราขับรถตรงภูพานคำภูพาน อะไรภูพานเนี่ยภูพานคำไปทางโนนสังเนี่ยเนาะมันมีถนนริมเขื่อนใช่ไหมครับซ้ายมือขับรถเนี่ยเราจะมองเห็นเขื่อนเลย
ค่ะ อืม
เขื่อนอุบลรัตน์ในขณะนี้นี่ยังเห็นเกาะกลางน้ำ
อืม
แล้วทางฝั่งโนนสังนี่นะยังมีวัชพืชหญ้าขึ้นเต็ม ซึ่ง เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยผมผมไปประจำถ้าน้ำมันถึงพันกว่าล้านลูกบาศก์เมตรหมายถึงพันห้าเนี่ยนะ ถ้าพันห้าร้อยล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยน้ำมันจะท่วมมาถึงใกล้ๆกับถนนทางฝั่งโนนสัง
อืม
สถานการณ์ขณะนี้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ไม่กระทบกับพื้นที่การเกษตรรอบเขื่อนอุบลรัตน์
ค่ะ
นี่นี่นี่หมายถึงเขื่อนอุบลรัตน์นะ
นาน
ซึ่งมันจะต่างจากเขื่อนลำปาวกับเขื่อนสิรินธรซึ่งก็เก็บกักน้ำได้มากกว่าเราแต่เราเป็นเขื่อนต้นทาง มันต้องระบายน้ำไปถึงสิรินธรใช่ไหมครับต้องระบายน้ำไปจังลำปาวไป ทางจังหวัด สารคามยโสธรร้อยเอ็ดพวกนี้นะเรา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 อยู่ต้นเขื่อนและเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุด ฉะนั้น ผมดูคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำของเราเนี่ยก็คิดดีนะครับ กลัวกลัวเราเราเราอยู่ต้นต้นน้ำแล้ว กลัวฝนมันจะมาทางท้ายน้ำเขื่อนสิรินธรเขื่อนอุบลรัตน์มันระบายออกไม่ได้
อืม
งั้นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำคิดดีนะ
ค่ะ
เขาว่าต้องมันมันมันต้องอยู่ในการควบคุมพอเหมาะผมถามในที่ประชุมผมเป็นห่วงอู้คุณมาระบายมาละยี่สิบมาละสิบเก้าล้านลูกบาศก์เมตรในขณะที่น้ำมีประมาณสักเก้าร้อย เก้าร้อยนี่ไม่รวมน้ำก้นอ่างเดสตอเรกแปดร้อยห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะ
อืม
ไอเราคนชาวบ้านเนี่ยก็เป็นห่วงน้ำไงพอน้ำถ้ามันหมดแล้วมันกระทบไปหมด กระทบทั้งประปากระทบทั้งการบริหารจัดการน้ำกระทบทั้งปลากระชังกระทบทั้งนาปลังสารพัด ก็พูดแบบเอาความรู้สึกชาวบ้านมาฝากว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาเขาเป็นห่วง เพราะเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยมันเป็นเส้นเส้นเลือดใหญ่ในการที่ น้ำอุปโภคบริโภคน้ำประปาในขอนแก่นเราต้องต้องอาศัยตรงนี้นะถ้าเมื่อไหร่ไม่ไม่ไม่ต้องพูดถึงน้ำเกษตรนะแถวเขื่อน
ค่ะ
ชลประทานหนองหวายตรงที่ที่บริหารจัดการน้ำเนี่ย
อืม ค่ะ
ไอ้ไอ้ตรงนี้ถ้าถ้าเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนแม่น้ำหมด
อืม
หรือว่าน้ำน้อยเมื่อไหร่เนี่ยเนี่ยเป็นห่วง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาคประชาสังคมที่แบบว่าค่อนข้างจะกังวลในเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะคะ แต่สถานการณ์น้ำตอนนี้ค่ะ ท่านดร.เวชัยคะ พูดถึงที่เราบอกว่า บทจะแล้งก็แล้งหนักอย่างเงี้ยค่ะ ขา- ขาดแคลนน้ำขึ้นมาก็มีปัญหา
คือ
น้ำมาเยอะก็อุทกภัยค่ะ น้ำท่วมค่ะ ท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านได้ฝากถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำณตอนนี้ที่ณที่ประชุมค่ะได้มีการขับเคลื่อนนะคะ หรือว่าพูดคุยกันค่ะ
คืออยากจะให้ความเห็นขยายของดรสมยงนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
นั่นคือมิติเดียว
อืม
มิติของดรสมยงก็คือกลางน้ำ
กลางน้ำ
แต่ต้นน้ำเนี่ย น้ำมาตอนนี้
ค่ะ
ทางชัยภูมิ มีเขื่อนมีฝายหลายแห่ง
อืม
น้ำน้อย
ค่ะ
กลางน้ำ โดยเฉพาะตัวเขื่อนมันจะเยอะแต่ท้ายน้ำลงไปยิ่งเยอะเพราะนั้น
อ๋อ
อารมณ์ของน้ำกับอารมณ์ของประชาสังคมแต่ละจุดไม่เหมือนกัน
อืม
ทาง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 ต้นน้ำ ต้นน้ำทั้งบนเนี่ย ปรากฏว่า มันน้อยตอนนี้อย่างเขื่อนจุฬาภรณ์เนี่ย มันมีปริมาณน้ำนี่ อยู่ไม่เท่าไหร่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับจุฬาภรณ์นี่
ค่ะ
ปริมาณน้ำอยู่แค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุบลรัตน์นี่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางเขื่อนลำปาว ตอนนี้ก็ มีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลำปาวตรงกลางเนี่ยกลางน้ำมันจะเยอะ
อืม เยอะค่ะ
ทีนี้ของปลายน้ำก็คือ ยโสธรอุบลเนี่ยโดยเฉพาะอุบลเนี่ยมันจะมีแม่น้ำมูลทะลักเข้าไปด้วย
อืม
เพราะนั้นกรรมการลุ่มน้ำชีเราซึ่งดูแลครอบคลุมตลอดสายนี่
ค่ะ
เราเตรียมพร้อม
ค่ะ
เตรียมพร้อมก็คือเครื่องที่ดันน้ำเราไปตั้งไว้แล้วที่ อุบลราชธานี ไม่ใช่ว่าพอน้ำมาค่อยขนไป ส่วนต้นน้ำ ตอนนี้ให้ชะลอก่อน
อืม
มติกรรมการเมื่อวันที่สิบหกเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาก็คือว่าสถานการณ์น้ำปีนี้ เราต้องสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจทุกกลุ่ม
อืม
ว่า จะตามใจที่ใดที่หนึ่งไม่ได้
ค่ะ
ต้องเอาข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่เป็นจริง
อื
แล้วก็ข้อมูลไสยศาสตร์ความรู้สึกอีกก็ว่าอีกอย่างหนึ่ง
ม อาเรื่องของความ
นะครับ
ประเพณีความเชื่อต่างๆอืม
ไปได้มีความเชื่อ ก็คือ ตอนนี้เรามีความเห็นมีมติเมื่อวันที่สิบหกวันก่อนว่า ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยตอนนี้สี่สิบเอ็ด เรากลัวว่าปีนี้ ลานินญา มันจะมีผล
อืม
น้อยมากคือพายุ พายุลูกสองลูกสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวอุตุนิยมจะมาจะมา
แจ้งเตือนอีก
มาแจ้งเตือนเราได้มาออกรายการเราเดี๋ยวจะจัดให้นะครับก็จะ
อืม ค่ะ
เห็นว่าโอกาสที่น้ำจะท่วมหนักนี่ มี ห้าสิบ ห้าสิบ
โอ
ถึงไม่ถึงห้าสิบด้วยเราก็เลย
้ ค่ะ
มีมติว่าให้เขื่อนอุบลรัตน์ และทุกเขื่อนเก็บกับน้ำไว้อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จากที่เราเคยระบายน้ำ วันละยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตร ตอนนี้ให้ลดลงมา ดาวลงมาเหลือสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร
อื
เผื่อ
ม
เผื่อมันจะ แล้งแต่
ค่ะ
ความเชื่อของ อุตุนิยมวิทยาทุกวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเชื่อได้ดีมากแม่นมากแล้วก็เขื่อนก็ประเมินคุณภาพเนี่ยไม่ใช่เฉพาะปริมาณน้ำครับ ความคงทนของเขื่อนน้ำรั่วไหลทุกเขื่อน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ของเขื่อนที่มีมากที่สุดก็คือเขื่อนลำปาว เจ็ดสิบจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
เขื่อนอุบลรัตน์ สี่สิบเอ็ด ยัง
ค่ะ
ยังต้องเก็บน้ำได้เยอะ แล้วเราก็มีมติกันอีกว่าพอเก็บได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ประมาณเดือนหน้า พายุมันจะมาสักสองลูกไม่เกินสามลูก ถ้ามันมาเกินแปดสิบแล้วค่อยปล่อยปล่อยสิบห้าปล่อยยี่สิบเพราะนั้นการบริหารจัดการน้ำยุคใหม่ โดยมติกรรมการ มีมีความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
มี การบริหารเป็นวันต่อวัน
อืม
ส่วนการสื่อสาร แม่ทัพหลักก็คือผอ.สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง
ค่ะ
ก็คงจะต้อง รับหน้าที่หลัก แล้วก็ผู้สื่อข่าวทุกคนจะมาจะมาเป็นผู้สื่อข่าวของเราหมด
ค่ะ
center อยู่ที่เราและตอนนี้เราประสานงานกับ
อืม
ทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ค่ะ
คุณจุลิพร สินธุไพร จะลงมาพื้นที่มาเตรียมข้อมูล
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรี จะมา คณะรัฐมนตรีจะมารองนายกรัฐมนตรีคุณ ภูมิธรรมเวชยชัยตอนนี้เราประสานงานไปหมดแล้วเพราะนั้นคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ลุ่มน้ำชีคณะกรรมการชุดใหญ่ พร้อมที่จะลงพื้นที่เซตข้อมูลต่างๆและก็โหมกระหน่ำการสื่อสารสร้างความรู้เข้าใจนอกจากภาวะวิกฤตแล้วเราจะต้องนำเอาสิ่งดีๆ เอาภูมิปัญญาเอาเรื่อง
อืม ค่ะ
แหล่งอาหารเสบียงอาหารที่มีอยู่ในลุ่มน้ำชีที่จะเลี้ยงคนได้ทั้งประเทศได้ เราต้องนำเสนอหลังจากภาวะนี้ผ่านไปการฟื้นฟูหรือการส่งเสริมอาชีพการรณรงค์เรื่องเผาฟางข้าว
อืม ค่ะ
การใช้สารเคมีทุกอย่าง ลุ่มน้ำชีจะเป็นลุ่มน้ำต้นแบบในยี่สิบสองลุ่มน้ำทั่วประเทศไทย
อื
แล้วก็เป็นลุ่มน้ำเดียวที่มีคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารเราจะทำให้เป็นต้นแบบให้รัฐบาลเอาไปใช้กับทั่วประเทศครับ
ม ค่ะ นี่แหละค่ะ คือบทบาทและหน้าที่สำคัญเลยนะคะ ของคณะอนุกรรมการการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีนะคะ เพราะว่าเรื่องของการสื่อสารนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารจัดการน้ำที่ณตอนนี้นะคะ เราก็ได้ดำเนินกันอย่างเต็มที่นะคะ พร้อมกับการขับเคลื่อนเรื่องของการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารไปด้วยนะคะ เพราะตรงนี้นะคะจะไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของศูนย์รวมข่าวอย่างเดียว แต่เรายังทำหน้าที่ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ภาวะวิกฤตด้วย และเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในลุ่มน้ำชีนี้ ซึ่งจะเป็นต้นแบบต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน และเรื่องราวนะคะที่จะเกิดขึ้นภายใต้การทำงานนะคะของคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันอีกนะคะ ทั้งท่านดรเวชัยด้วยแล้วก็ดรสมพงษ์ด้วยนะคะ ซึ่งจะได้มาพูดคุยกันอีกแน่นอนอืม
ท่านผอ. สำนักกับท่านผอ. วิรยุทธ์ได้จัดโปรแกรมไปแล้ว
ค่ะใช่แล้วค่ะ
สองเดือนนี้ไม่ต่ำกว่าสิบห้าครั้งครับ
นี่แหละค่ะ
หน่วยราชการหรือภาคประชาชนจะได้ออกมาให้ความรู้กับประชาชนครับ
อืม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามกันไว้เลยนะคะ กับรายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ วันนี้หนูดีนะคะ พร้อมกับแขกรับเชิญทั้งสองท่าน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ